หลังจากที่ผมได้ไปที่กาตาร์แล้วก็พบทางอิหร่านแล้วก็พบทางอียิปต์เนี่ย
ครับ
ผมก็ถาม
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า ว่า พวกที่ถูกจับไปเนี่ยอยู่ในที่เดียวกันไหม
ใช่
ข้อแรกนะครับ
ครับ
ข้อที่สองเนี่ยกระจายอยู่ในประเทศอื่นหรือเปล่า
อืมอือๆๆ
นะครับอย่างเช่น จอร์แดนหรือเขาไปอยู่ที่ไหนที่เขาไปฝากฝังไว้นะฮะ
อือฮึ ครับ
เขาบอกไม่มีเขาบอกอยู่ในกาซาทั้งหมด
ไม่มี
แต่
อ๋อ อืม
กระจายอยู่
อือฮึ
ไม่ได้อยู่ที่เดียว
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่จับไปเนี่ยก็ไม่ใช่กลุ่มเดียวกัน
ครับ โอ้ นี่ยุ่งตรงนี้เลย
มันยุ่ง
หลายกลุ่ม
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นจุดที่เขาเรียกว่า การการการ manage นะครับแล้วก็การเจรจาเนี่ย
อือฮึ ครับ
มันมันมีความสลับซับซ้อนมากนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ยังยังยังมีประเทศมหาอำนาจที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยนะครับ
ครับ ใช่อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเเราก็ต้องต้องอ่านเกมให้ออก
ถูกต้อง
ว่าวันนี้มหาอำนาจเข้ามากดดันอย่างนี้
อือๆ
นะครับแล้วก็มันจะกระทบกระเทือนคนของเราไหม
ๆ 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 ครับ
นะครับแล้วเราควรจะแสดงความเป็นมิตรให้เขารู้สึกไหมว่าเราไม่ได้
อือฮึ
take side
อืม ใช่
เราไม่ได้อยู่ข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้อยู่แค่เพียงไม่เข้าข้างอิสราเอลไม่เข้าข้างฮามาสนะครับเราก็ยังต้องแสดงให้เห็นอีกว่าเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับมหาอำนาจที่ให้การสนับสนุน
อือฮึ ซึ่งละเอียดอ่อนมาก
ซึ่งครับมันมันมีความสลับซับซ้อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันมีหลายมิติที่จะต้องคิด
ใช่อือฮึ อือฮึ
ที่จะต้องก่อนที่จะเดิน
อือฮึ
ทางการทูตเนี่ยมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆ
ครับ อือฮึ
ลุกขึ้นเดินแล้วก็ทำอย่างที่คิดแบบชั้นเดียวนะครับก็ต้องคิดให้ให้ให้ครบ
ไม่ได้